การที่เราได้มาร่วมกันสวดมนต์เป็นบุญเป็นกุศล เป็นบุญกุศลที่เราได้ทำทุกวัน บางคนก็วันละ 3-4 รอบ โมทนาด้วยที่ทำได้ ทำได้เยอะก็ได้เยอะด้วยความสงบระงับเยอะ เพราะว่าสวดมนต์เนี่ยเป็นพื้นฐานแห่งการปรับจิต ปรับจิตใจให้อยู่ความโหมดที่สบาย ใจดีใจสบาย หลวงตาท่านว่าทำตัวให้สบาย ทำใจให้สนุก สนุกเพลิดเพลินในการสวดมนต์ ในการภาวนา การพิจารณา การเบนกระแสทางโลกไม่ให้เกิดขึ้นในจิต ถ้าไปแล้วคลุกคลีกับทางโลกมากก็วุ่นวายมาก คลุกคลีน้อยก็วุ่นวายน้อย ไม่คลุกคลีก็ไม่วุ่นวาย แต่เราอยู่กับโลกเราไม่กระทบไม่ได้ กระทบแล้วเราปล่อยวางได้ขนาดไหน ถ้าเราปล่อยวางได้เร็วก็ถือว่ามีสติ เร็วเท่ารู้เท่ารู้ทัน รู้ตามก่อน เรารู้เท่า เรารู้ทัน ไม่รู้นำ รู้นำไม่ใช่ ไม่มีใครรู้นำนะ พุทธเจ้ายังรู้นำ ถ้าคนเรามันมีราคะโทสะโมหะมันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ระดับไป เห็นความไม่เที่ยงแท้ เพราะทุกวันนี้เป็นความไวของแสงสีต่างๆ แสงสีต่างๆทำให้คนทั่วไปมันหลง ไม่ว่าคนท่านต่างๆลุ่มหลงกันไป เร็วเท่าไหร่ก็หลงเท่านั้น เพราะจิตเนี่ยมันเร็วกว่า จิตที่มันชุ่มด้วยราคะโทสะมันเร็วกว่า เพราะมันไปหมกมุ่นไปคลุกคลีกับสิ่งที่ต่ำ แต่ถ้าคนที่มีสติมีสมาธิมีปัญญา ก็ไม่ติดในไฟในแสงสีในไฟเบอร์ต่างๆ เอาไฟเบอร์มาทำประโยชน์นะ เป็นประโยชน์ในการสวดมนต์ในการแผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนนะ เป็นกิจหน้าที่ของเราต้องทำทุกวัน ต้องพัฒนาทุกวัน อะไรไม่ดีเท่าเราพัฒนาจากปุถุชนเป็นอริยชนเนี่ย เป็นอริยเจ้า ถ้าเราพัฒนาดีไม่มีอิทธิฤทธิ์ไหนที่ดียิ่งกว่าการพัฒนาจิตใจให้เราสูงจากราคะโทสะโมหะ ถ้าเราพัฒนาให้จิตใจสูงจากราคะโทสะโมหะมันก็เบา กายเบาจิตเบา ไม่ต้องกลัวสมบัติข้างหน้า สมบัติผัดกันชม สมบัติเป็นนิยทรัพย์ แต่เรามีทรัพย์ภายในนะ สายภายนอกพอใช้พอจ่ายไปได้ แต่ก็ไม่ถึงว่าลำบากขาดแคลนอะไรนักหนา เราก็พออยู่ได้ แต่ท้ายที่สุดเราก็ต้องทิ้งต้องจาก แต่คนมีบ้างก็ทุกข์มาก มีน้อยก็ทุกข์น้อย ไม่มีมันก็ไม่เป็นไร ก็พอทนกันอยู่ได้ เพราะทรัพย์สมบัติภายนอกเลี้ยงกาย แต่มันมีการเลี้ยงกายมันมี3อย่างกลิงกลาหารคืออาหารทางคำข้าวการกลืนกินเราเข้าไปเนี่ยอาหารกลิงกลาหาร 2ผัสสะหารคืออารมณ์ผัสสะผัสสะทางดีทางไม่ดี ทางต่ำหรือว่าทางสูงเราต้องเลือกเอาผัสสะทางดี ถ้าทำเป็นกลางๆไม่ขึ้นไม่สูง เป็นแค่ภาษาแค่อยู่ไปวันๆไม่ต้องไปติดอะไรมากถ้าเราติดมากก็ทุกข์มาก ติดน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าเราไม่ติดในภาษาในอารมณ์ต่างๆมันก็ เบาจิตก็เบาจิตก็มีบุญมีกุศล มีคุณงามความดี อาหารทางภาษาคือการกระทบกระทั่งทางกาย ทางกายเรา ทางสายตาทางวิญญาณต่อตายการรับรู้ต่างๆถ้าเราเสพแต่สิ่งที่ดีมันก็เป็นดีเสพไม่ดีมันก็ทุกข์ ฉะนั้นเราพยายาม เสพคุณในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีนะ แต่อาหารที่สำคัญคือว่ามโนสัญเจตนาหาร อาหารทางจิตใจเนี่ย ถ้าคนจิตใจไม่ดีจิตใจไม่สบายจิตใจมีความทุกข์ ก็ทำร้ายตัวเองฆ่าตัวเองแขวนคอตายมั่งโดดตึกตายมั่งทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเองมั่งพวกนี้น่าสงสารที่สุด เกิดเป็นก็เป็นสัมภเวสี เกิดเป็นสิ่งที่ว่าทำร้ายตัวเองเนรคุณต่อพ่อแม่เนี่ย พวกนี้จะฆ่าตัวเองตายทำร้ายตัวเองตายอาหารทาง มโนสัญเจตอาหารไม่มี มโนคือว่าใจนะจิตใจไม่มีพลังที่จะขับเคลื่อนต่อไป เห็นแต่กองทุกข์ในกองสังขาร มีแต่อะไรกันเรื่องทุกข์หมดหากินก็เป็นทุกข์อันนี้ก็เป็นทุกข์ เอาไปมาฆ่าตัวเองตายถือว่าจะหมดทุกข์ไม่หมดนะ เพราะอะไรเพราะความหลงเพราะอวิชชาเป็นเรื่องรากเหง้าของ ความหลง อวิชชาความมืดบอด แต่เราต้องเอาวิชาของพุทธเจ้าวิชาที่พุทธเจ้าคือปัญญาวิชาปัญญา จะให้สว่างให้มันสว่างไม่ให้มันมืดมันบอดอาหารทาง มโนสัญเจตอาหารอาหารทางจิตใจ ถ้าเรามีอาหารทางภายในทางจิตใจเราก็ เป็นผู้หญิงก็สบายเป็นอะไรก็สบาย แต่สมัยนี้มีแต่ผู้หญิงมาทำบุญจะมีผู้ชายมานี่มีน้อยนอกจากมาตาม เมียตามคนที่รู้จักกันมาตามประเพณี น้อยมากหนึ่งในร้อย หนึ่งในพันที่ว่าผู้ชายมาศรัทธาจริงๆส่วนมากจะมีเพศผู้หญิงเพศผู้หญิงมีความอดทนสูง เป็นเพศที่มีบุญมีกุศลขยันขันแข็งในการสร้างบุญสร้างกุศล เป็นแม่ทัพ แม่น้ำแม่ธรณีแม่มหาสมุทรแม่โทสก เป็นสิ่งที่เรา มีแม่ ทุกคนคนเราไม่ได้เกิดในกอไผ่ ความอดทนต่างๆก็มาจากแม่ จากแม่จากพ่อ จากมารดาบิดา มารดาต้องขึ้นมาก่อนบิดานะ พุทธเจ้าสรรเสริญมารดา มารดาบิดา มารดาปิตุปทานังเนี่ยการบูชา เลี้ยงดูมารดาบิดา เลี้ยงดูทางกายไม่ได้เลี้ยงดูทางจิตใจ แต่บางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่สามารถดูแลทางกายได้แต่ท่านก็ไปตามภาระหน้าที่ท่าน เพราะทางจิตใจเนี่ยไม่ใช่ จะสอนกันง่ายๆ เพราะทางจิตใจเนี่ยถ้าไม่เปิดใจเหมือนน้ำเต็มแก้วเติมไปเท่าไหร่ก็ล้นออกมาไม่ได้ประโยชน์อะไร ถ้าน้ำยังไม่พร่องอยู่เราเติมไปมันก็ไม่ได้ ฉะนั้นอาหารทางมโนสันเจตอาหารอาหารทาง จิตใจนี่สำคัญ เหมือนเรามาสร้างบุญสร้างกุศลมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่เราทำทุกวันบางคนเป็นผู้นำ บางคนก็เป็นคนแค่ฟังบางคนก็เป็นคนขวายในการสร้างบุญสร้างกุศลนั่นนะ ที่เราต้องทำทุกวัน ถ้าเราไม่ทำเหมือนไม่ได้กินข้าว เหมือนไม่ได้กินข้าวกินน้ำมันขาดอะไรไปอย่าง เหมือนข้าวกระแสนะมันเข้ากระแสแห่งบุญกุศลคุณงามความดีแล้ว วันไหนได้ไม่พิจารณาไม่เห็นอสุภะร่างกายไม่เห็นทุกข์เราก็ไม่เห็นธรรม ที่เรามาทุกวันนี้ก็เห็นทุกข์ เหมือนพระถ้าเห็นทุกข์มันก็เห็นธรรมออกมาบวชมั่ง ไม่ใช่อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมแล้วค่อยมาบวชไม่ใช่อย่างนั้น คนที่มีเป้าหมายมากกว่านั้นก็ยังมีอยู่ ไม่อยู่ในเครือข่ายนี้ บางคนว่าอกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมค่อยมาบวช แต่เราบวชในออกนอกบวชนอกเข้าใน แล้วแต่จะบวชแบบไหน แต่เราบวชภายในก่อนภายนอกมันก็อีกเรื่องหนึ่งเรามีภารกิจหน้าที่ทุกคนนะ ด้วยความที่เราเกิดในโลกนี้มีพันธะมีธุระที่เราต้องสะสางการดูแลไปตามเหตุตามปัจจัย การแบ่งเวลาการสลัดเวลามา ฟังเทศน์ฟังสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนา การตั้งสติสมาธิปัญญาเนี่ยเป็นกิจหน้าที่ของผู้ที่ยังลมหายใจอยู่ ที่ยังมีลมหายใจที่ยังสู้ฝ่าฟันกับกิเลสกัน กิเลส 1,500 ตัณหา 108 ที่เรายังอยู่ในจิตใจเรา เราควรอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัยผู้ที่บริสุทธิ์ กับพระอริยเจ้าอีกหน่อยเราก็เป็นพระอริยเจ้าหรือว่าปรารถนาเป็นโพธิสัตว์ก็ได้ หรือปรารถนาเป็นพระปัจเจกก็ได้ แต่พระปัจเจกนี้ต้องฟังธรรมเยอะๆ ฟังมากมายเหมือนพระเจ้าต้องฟังธรรมเยอะๆ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าผ่านมากี่ร้อยกี่ล้านพระองค์แล้วแต่เรายังไม่ไปไหนต้องพิจารณาตัวเอง เราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาสร้างคุณงามความดีหรือเปล่าหรือว่าเกิดมาเพื่อจะ อยู่ในโลกนี้ จะอยู่ในโลกนี้ก็อยู่แบบไหนล่ะ เราจะอยู่แบบหลงโลก เราจะอยู่แบบเหนือโลก ถ้าอยู่แบบหลงโลกก็ลำบาก ถ้าอยู่เหนือโลกมันก็สบาย เราก็อยู่ในโลกแต่ก็ไม่ติดในโลก เหมือนดอกบัว เราอยู่ในโคลนตมก็ไม่ติดในโคลนตม แต่มันก็รากฐานมันก็มาจากโคลนตมนะ กว่าจะ มาผลิออกบานออกดอกบัว ต้อนรับแสงอาทิตย์นะ มันต้องออกมาจากข้างล่าง เราจะเป็นบัวประเภทไหน บัวที่อยู่ในโคลนตม บัวอยู่กลางน้ำ บัวอยู่ปิ่มน้ำ บัวที่ลอย รอคอยจะแบ่งบาน เราจะบัวแบบไหน ฉะนั้นเราพยายาม ทำจิตใจให้เราเหมือนบัว ตอนรับแสงอาทิตย์ แสง พระจันทร์ แสงอาทิตย์ที่สาดส่องมาเนี่ย ถ้าหันไปทางไหน เหมือนดอกทานตะวัน เวลาอาทิตย์หันไปทางไหนก็หันตามดวงอาทิตย์ ท้าทายทานตะวัน แต่ทุกวันนี้ดวงตะวันก็ร้อนแรงทุกวันนะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน หรือว่าอายุเราแก่ ลงไม่รู้ หรือว่ามันก็ร้อนผิดปกตินะทุกวัน พุทธเจ้าทำนายว่าดวงอาทิตย์ดวงที่7มันจะเข้ามาใกล้โลกนะ ขนาดดวงเดียวก็ร้อนขนาดนี้ ดวงที่7ขนาดไหน หรือว่าขยับมาใกล้โลกขึ้นทุกวันทุกวันก็ไม่รู้ เพราะเป็นสิ่งบางอย่างโลกก็เลยเหือดแห้งบางที เกิดวาตภัย เกิดอุทกภัย เกิด พายุ เกิดการเผาผลาญกันนะ ตราบใดเมื่อใดที่โลกนี้มันมีความหลง มันเกิดพายุใหญ่ พัดพาคนที่มันลุ่มหลงอยู่ พัดพาไปตาม กระแส เพราะว่า โลกมันจะปรับความสมดุลของโลก เหมือนโรคโควิดนะ มันทำให้พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เป็นโอกาสที่เราได้มาเจอกัน ได้มาพบกัน ได้มาเทศน์มาพูดใน YouTube ลงใน YouTube ในอะไร แต่สิ่งต่างๆ ถ้าไม่มีโควิดมันก็ไม่มีได้เจอกัน ฉะนั้น มันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสที่เราจะได้มาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญด้วยกัน เป็นบุญเป็นกุศล คนเราก็ไม่เกิดเป็นผัวเป็นเมีย เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูกเป็นหลานกันไม่มี คนเราเกิดมาต้องมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันถึงเกิดมาร่วมกันเจอกัน ไม่ได้มีความบังเอิญ ความบังเอิญในศาสนาพุทธไม่มี ความบังเอิญ มีเป็นเหตุเป็นปัจจัย มีเหตุมีผล ถ้าเหตุผลดีมันก็ข้างหน้ามันก็ดี เหตุผลที่เราได้อธิษฐานมา เราเคยตั้งใจมา เราเคยสร้างมาเนี่ยในอดีตชาติ เมื่อก่อนอาจารย์สงสัยว่า ทำไมเราต้องเกิดมายากจนด้วย ขวนขวายแต่เล็กไม่ค่อยมีเวลา ทำทุกอย่าง ที่พ่อแม่ใช้ให้ทำก็ทำรอดตายมา 2-3 ครั้ง ทำไมร่างกายเราถึงเป็นอย่างนี้ สงสัยชีวิตว่าทำไม พอมาบวชอ๋อ ถึงได้รู้ เพราะมันเป็นอย่างนี้เพราะเราทำไว้อย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้อธิษฐานไว้ ทำไว้ถ้าเกิดมาร่ำรวยเป็นคนหลงนี่คงยาก จะเข้าสู่ทางธรรมอาจจะตายไปก่อนก็ได้ ตายด้วยโรคต่างๆด้วยการทำร้ายของผู้คนของตัวเอง ฉะนั้น เราจงภูมิใจภาคภูมิใจที่เราเกิดมา เป็นผู้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ยังมีชีวิต ที่ดีร่างกายที่ยังไม่ทรุดโทรมมากยังไม่มีทุกขเวทนา มากพยายามขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลไว้ เพราะความตายมีทุกคน เมื่อวานก็ไปงานศพ ตายแต่เช้านอนตายที่บนอายุ 71 ปีแล้ว นะ เป็นสิ่งบางอย่างความตายแม่ของพระก็ตายอยู่ที่อุบลหมู่พวกก็ไป นั่นความตายมีทุกที่ บางคนก็ตายก็สัพเพเขาก็ตายไปเขาก็รอเกิด เราก็รอตายอย่างเดียว ความตายเป็นของแน่นอนความเป็นอยู่เป็นของไม่แน่นอน พระพุทธเจ้าถึงว่าตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และเราก็ต้องตายอีกด้วยเป็นความตายเป็น 2-3 อย่างตายแล้วด้วย รอความตายหรือว่านอนโรงพยาบาลใกล้จะตาย แล้วเราก็ต้องรอเรียงคิวไป เรื่อยๆเรื่อยๆคนนี้ก็ออกไปคนนี้ก็ออกไปก็ใกล้เหมือนคนสาวเชือกเนี่ย คนสาวเชือกไปคนนี้ก็ออกคนนักหน้ามาก็ขยับเข้าไปหาเราทุกวัน ความตายเราก็ต้องหลุดไปจากเชือกสักทีนะจากความชีวิตอันสีที่ขาดไปจากร่างกายนี้ ร่างกายที่เรารักหวงแหนที่เราเชิดชูนักหนาสักวันมันก็ทิ้งเราเราก็ทิ้งสังขารร่างกายฉะนั้นเราไม่ประมาท ในชีวิต ไม่ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทในความไม่มีโรคไม่มีภัย ภัยมันเกิดทุกที่นะถ้าเราไม่เตรียมใจรอรับ ไม่เตรียมใจรู้รับรู้ สิ่งต่างๆภัยมันจะเกิดขึ้น ด้วยความโง่เขลาด้วยความประมาท ถ้าเราไม่มีความไม่ประมาทอย่างเดียวมันก็เอาตัวรอด จากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็หาย ฉะนั้นเราพยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี แสวงหาใครไม่ทำเราทำใครไม่ได้เราได้ คนเราไม่กิน ก็ไม่อิ่ม ไม่กินก็ไม่ได้ ฉะนั้นการสร้างบุญมีการฝึกหัดจิตใจให้ปุถุชนเป็นอริยชน จากปุถุชนให้เป็น พระโพธิสัตว์ก็ได้ปรารถนาอะไรเราปรารถนาพุทธภูมิ ปัจเจกภูมิสาวกภูมิเราก็ต้องไปภูมิตามภูมิที่เรา ได้ตั้งใจอธิษฐานไว้ตั้งแต่เริ่มต้น ถ้าใครสามารถล่วงรู้ว่าเราเคยสร้างอะไรมา เราจะพบแนวทางเราก็จะไป เราไปทุกภูมิถ้าเรายังไม่รู้ใช่ไหม ไปทุกภูมิแต่ว่าถ้าเรารู้ภูมิเจ้าของแล้วก็ดิ่งตรงไปในภูมิเจ้าของ แต่ภูมิเจ้าของทั้งสามภูมิมันก็พ้นไม่พ้น พ้นทุกข์เหมือนกันนะแต่พ้น ทุกข์ชั้นยาวชั้นกลางชั้นต่ำแบบไหน ใช่ไหม เราต้องมีความเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขา เมตตาต่อตนเองเมตตากับคนรอบข้าง เมตตาต่อพุทธบริษัททั้งสี่ คนเราต้องมีความเมตตาเป็นไม่รู้ประมาณถ้าเราไม่มีความเมตตาก็ยาก บางคนก็เป็นผู้ที่ขวนขวายบุญกุศลสวดมนต์ทุกชั่วโมงทุกเวลาถ้ามีโอกาสเวลา อยู่ที่ไหนก็สวดส่วนมากก็หน้าเดิมๆนะคนที่ใจบุญสุนทาน คนเก่าๆที่มาเจอกันก็ดีก็มีปิติยินดีเหมือนพระอาจารย์เจอกับหลวงตามานะ ไปกราบท่านก็ท่านก็เมตตาให้ธรรมะให้ ธรรมะก็ฟังมามากแล้วนะท่านก็ยิ้มให้ยิ้ม แจกรอยยิ้มเราก็มีความสุขใจแล้ว ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านแค่มองหน้าท่านเราก็สุขใจแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากก็ได้ เพราะมันจิตมันสัมผัสจิตได้ความสงบสัมผัสความสงบได้ ผู้มีปัญญาสามารถ รับรู้ถึงปัญญาได้ ฉะนั้นเราพยายามจูนกระแสหรือว่า จูนให้มาเข้ากับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ได้ ถ้าเราจูนคลื่นตัวเองเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้มันก็จะไปโทษพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้ ต้องโทษตัวเอง เพราะตัวเองไม่ปรับจิตใจ ปรับกายวาจาใจเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะเรายังมีที่สิ่งที่ต้องสะสางอยู่ฉะนั้น เราพยายามสะสางราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนนี้ ออกไปมันก็จะอยู่ในเลเวลที่ ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านประพฤติปฏิบัติมาฉะนั้น การสร้างบุญบารมีก็เพิ่มจากน้อยไปหามาก บางคนจะเอามากทีเดียวไม่ได้นะ เหมือนคนเป็นเด็กไปยกก้อนหินใหญ่ๆก็ยกไม่ได้ เราต้องรู้กำลังเจ้าของรู้ในการศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ย เพียรสร้างเพียรบำเพ็ญไปเรื่อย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  เพราะว่าการบำเพ็ญการสร้างการ สั่งสม มันจะเป็นสำเบียงบุญเป็นภาระสัมภาระธรรม ที่เราต้องเอาไปทำต่อถ้าเราไม่หมดกิเลสในชาตินี้ชาติหน้าก็ต้องลุยต่อ เพราะคนเราเป็นนักสู้ไม่ใช่นักถอย ไม่ใช่นักขี้เกียจขี้ค้านอะไรเราต้องสู้ สู้ต่ออารมณ์ต่อผัสสะสิ่งในโลกนี้ สู้เตะกามตัณหา โทสะโมหะ สู้ฝ่าฟันไป ถ้าเราไม่ฝ่าฟันไม่ทวนกระแสกิเลสตัณหา มันก็ล่องลอยไปตามกิเลสตัณหาอยู่ดี ฉะนั้น การสร้างบุญกุศลนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำ ตอนที่เรามีกาย มีวาจา มีใจที่ดีใจดีใจสบาย ถ้าใจเราดีใจสบายเราก็ ทำตัวให้สบาย ทำใจให้สนุกสนุกเพลิดเพลินในการสวดมนต์ ไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักเบื่อในคำสั่งสอน ไม่รู้จัก พอ แต่ว่ากิเลสตัณหาเราก็พอมา เราต้องพอจากกิเลสตัณหามานะทิฏฐิที่จริงเราเคยหลง ไม่มีละใครไม่เคยหลง พระบางองค์ก็เคยไปนอนสนามหลวง ไปเคยนอนที่ข้างถนน นอนอะไรก็กลับมาได้ ท่านก็กลับมาบวชเป็น10 กว่าปียังกลับมาได้ นั่นความหลงมีทุกคนไม่ว่าใคร คนต่างคนหลง หลงมาก่อนเท่านั้น ถ้าคนปุ๊บปั๊บจะเกิดมาดีเลยมีน้อย เพราะคนเรามันต้องมีหลง เห็นทุกข์เลยเห็นธรรม เห็นทุกข์ในการแสวงหา เห็นทุกข์ในการดิ้นรนขวนขวาย ถ้าพระอาจารย์ไม่เห็นทุกข์ในการ สร้างฐานะครอบครัวก็ไม่ได้ออกมาบวช แต่พอเราสร้างได้ช่วงกลางเราก็ปล่อยให้เขาทำ เขาก็ทำต่อเขาก็ได้ดีเขาไป เราก็ไม่ได้แสวงหา เราก็ทิ้งไว้ให้โลก โลกก็ทิ้งไว้ ไม่ได้แสวงหาทางโลกทิ้งออกมา20 กว่าปีแล้ว แต่เราก็ไม่ทิ้งทางธรรม เราสร้างธรรมให้พ่อแม่ให้ญาติพี่น้องได้ แต่เขาได้ไม่ได้เราก็ได้พอ เขาจะเอาไม่เอาก็เป็นสิ่งเราต้องเอาไว้ เอาสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ สิ่งที่เราทิ้งก็เป็นของโลกเขาจะแย่งจะฟันกันก็แล้วแต่ แต่เราก็ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเอา ส่วนที่เป็น ทรัพย์สินทางพ่อแม่เราก็มาต่อบุญต่อบุญนะ ไม่ใช่เราจะเกิดความโลภ แต่เราให้มันถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม เราก็แบ่งบางส่วนมาเรามาใช้ในศาสนา เพราะว่าไว้กับคนกิเลสราคะโทสะโมหะมันก็เผาผลาญกันเฉยๆ เราต้องเอามาบางส่วนที่เรามาใช้ ในพุทธศาสนาใช้เป็นอริยทรัพย์ทรัพย์ภายในให้ศาสนา แต่ ร่างกายเราก็ต้องทิ้งไปจากไปในโลกนี้ คนเราเจอเพื่อจากพบเพื่อพราก ไม่มีใครหรอกที่จะได้อะไรไปทุกอย่าง แม้แต่พระอริยเจ้าแม้แต่พุทธเจ้าก็ทิ้งไว้โลกนี้หมด สังขารร่างกายท่าน ท่านก็ละสังขารไปตั้งแต่พุทธเจ้า พระปัจเจกพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านทิ้งไว้พระโพธิสัตว์ทั้งหลายทิ้งไว้ในโลกนี้ เพราะโลกนี้ก็เหมือนน้ำแข็ง ย่อมละลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เราสร้างบุญบารมีก็เหมือนเราสร้างภูเขา สร้างภูเขาปูนขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงที่สุดถึงเป้าหมายที่ดีที่สุด ถ้าเราปรารถนาใหญ่ก็จิตใจยิ่งใหญ่ ปรารถนาย่านกลางก็จิตใจสูงขึ้นไปเหมือนกัน แต่เป็นไม่ถึงสูงสุด แต่ปรารถนาเป็นสาวกภูมิเราก็ต้องสร้างบารมีให้ถึงบารมี10ให้ได้ ทำความเพียรหรือว่าสร้างบารมีทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขานี้ตั้ง2อสงไขยถึงเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าเป็นไม่ถึงมันก็เป็นไม่ได้ แต่ก็ต้องเพียรพยายาม นักสู้ต้องสู้กันต่อไป สู้เพื่อสู้กิเลสสู้ตัณหามานะทิฏฐิ เพื่อลดละปล่อยวาง ทิ้งโลกเพื่อเอาธรรม ถ้าทางโลกนี้เท่าแผ่นดิน ทุกอย่างไม่แต่เอาแค่แผ่นดิน แต่ทางธรรมนี้เท่าปลายเข็ม ปลายเข็ม มุ่งตรงสู่พระนิพพานอย่างเดียว คือทางพ้นทุกข์ พ้นทุกข์แบบไหน พ้นทุกข์แบบสาวกภูมิ พ้นทุกข์แบบปัจเจกภูมิ พ้นทุกข์แบบพุทธภูมิ และภูมิที่นั่นมันต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ฉะนั้นเราพยายามสร้างสมสั่งสมบุญกุศลบุญบารมี เห็นกายเป็นของเน่าเปื่อย เห็นกายเป็นซากศพ เห็นกายเป็นอสุภกรรมฐาน เราเหม็นทุกวันออกทุกวัน กินข้าวไปทุกวัน กินข้าวทุกวัน แต่ออกทั้งทวารทั้งเก้านะ ออกทางปาก ทางจมูก ทางหู ทางตา ทางทวารหนัก ทวารเบานะ เข้าทางเดียวออกเก้าทางนะ ฉะนั้นเราพยายามอย่าติดในการกินการอยู่ อย่าติดในรูปเสียงกลิ่นรส อย่าติดในโลก ถ้าติดในโลกมันก็ทุกข์ในโลกนี่ อย่าไปติดในโลก พยายามยึดในธรรม ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมะคำสั่งสอนของพระปัจเจกพระอรหันต์ทั้งหมดนั้น ที่ท่านได้สั่งสอนที่ท่านยังช่วยโลกอยู่ ท่านมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ยังสั่งสอนโลกให้เป็นโลกเป็นผู้ที่รู้จักพอ รู้จักพอเพียง พอกินพออยู่พอเป็นมา เป็นเครื่องอยู่อาศัยแค่ชั่วคราว ชั่วคราว ถ้าชั่วคราวไม่ต้องทิ้งกันไป จะมีมากก็ทิ้งมาก มีน้อยก็ทิ้งน้อย ไม่มีก็สบาย ไม่ต้องทิ้ง มันก็หมดไปทุกวัน ฉะนั้นร่างกายของเรานี้ไม่นานก็ต้องเผา ตายแล้วด้วย กำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วย ฉะนั้นเราพยายามสั่งสมสร้างสมบุญกุศล คุณงามความดีให้มันเกิดขึ้นในจิตใจเนี่ย มีการให้ทานเป็นพื้นฐานทานศีลเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา รวมบุญบารมีทุกวันทุกวันมันจะได้ทุกวัน ถ้าไม่รวมก็ไม่ได้ แต่เรารวมโมทนากับคนที่รวม คนที่สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ เป็นกิจหน้าที่ของพุทธบริษัททั้งหลายเราต้องทำ เพราะเราถึงได้ว่าเป็นผู้ที่ยังเดินทางสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง เลข1ถึงเลข9ถึงเลข0มันก็เข้าเลข0เลขนิพพานเลข9เลขของพรหมเลข8เลขเทวดา เลข7เลข6มาเลขมนุษย์ เลข 5 เรื่องของคน 4321 นี่ก็เลขของอบายภูมิ เราต้องรู้ว่าเลขมันมีอยู่ แม้รูปอบายภูมิมันก็มีจิตนะ หนึ่งแค่ว่าจิตตัวเดียวเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดกามภพ รูปภพ อรูปภพ เวียนว่ายตายเกิดหาที่สุดหาประมาณไม่ได้ หลายภพหลายชาติ เราระลึกไม่ได้เฉยๆ ถ้าเราระลึกได้ โอ้โห มันดูซีรีส์ของเรานี่ โอ้โห สุดยอดเลย เรียงมาเป็นแถว ดูไม่เบื่อไม่หน่าย ฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราเกิดมายังไง ไปยังไง ตายเราจะเอาอะไรไป ฉะนั้นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้มันเกิดขึ้น ในจิต ในจิตใจ ในจิต มโนสัญเจตอาหาร อาหารทางจิตใจ ถ้าเรามีมโนกรรม กรรมที่ดีแล้ว เราก็ไปด้วยบุญด้วยกุศลด้วยความงามความดี เหมือนเงาตามตัวนะ ไปทุกภพทุกชาติ เราก็มีบุญกุศลคุ้มครอง มีกัลยาณมิตรที่ดี เราจะเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศล ไม่จองว่าล้างจองผลาญใคร เราก็มีความเมตตากรุณา มุทิตาอุเบกขาต่อสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันทั้งหมดทั้งมวล ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็มาพร้อมเพรียงกัน มาสวดมนต์ มาฟังเทศน์ฟังธรรม จึงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัย ให้เราเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี เป็นมีบุญกุศลและน้อมแผ่บุญกุศลที่เราได้กระทำในครั้งนี้ แผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมด ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และลาโลกนี้ไปแล้ว ถ้าหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ขอผลนั้นจงสำเร็จ ขอให้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ